เทคนิคการเล่น map Untitled Boxing Game ใน Roblox เล่นยังไงให้เก่งขึ้น อันนี้มีหลายคนถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการเล่นไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วเชื่อว่าทุกคนจะเล่นดีขึ้นแน่นอนหลังจากดูคลิปนี้นะครับ ข้อแรกนะครับ สู้กับคนที่เก่งกว่า บางคนจะกลัวกับการที่ต่อยกับคนที่ KD เยอะๆ แต้ม streak เยอะๆ อย่าไปกลัวครับ ยิ่งเล่นกับคนเก่งๆ เราจะได้เรียนรู้นะครับ เทคนิคการเล่นของเขาด้วยว่าเขาเล่นยังไง ออกหมัดยังไง หลบยังไงให้โดนชกน้อยที่สุดนะครับ ถ้าเราชกกับมือใหม่หรือผู้เล่นเริ่มต้นเนี่ย เราจะไม่ได้พัฒนาในเรื่องของฝีมือเลย ฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับ ลุยเลย แพ้ไม่เป็นไรถือว่าได้ประสบการณ์ ข้อที่ 2 ครับ การทำ Perfect Dodge เป็นมีชัยไปกว่าครึ่ง ยิ่งมีการอัปเดตล่าสุดนี่บอกเลยว่าต้องมีการปรับตัวในการเล่นเพิ่มขึ้นเลย เพราะเราจะทำ Perfect Dodge ได้ เราต้องหลบในทิศทางที่หมัดมาหาเรา สิ่งที่ต้องโฟกัสในการทำ Perfect Dodge นะครับ จะต้องจับจังหวะในการออกหมัดของคู่ต่อสู้ให้ได้ เช่น หมัดมาทางขวาหลบขวา หมัดมาทางซ้ายหลบซ้าย แล้วจะดูยังไงล่ะว่าหมัดไหน M1 หมัดไหน M2 ดูจากไฮไลท์คู่ต่อสู้ครับ ถ้า M1 สีตัวละครจะมีแค่ขอบๆหรือรอบๆนะครับ ถ้า M2 จะเป็นสีไฮไลท์ทั้งตัว ซึ่งถ้าเราอ่านจังหวะการออกหมัด M1 M2 ได้โดยการดูจากไฮไลท์ก็จะช่วยให้เราหลบง่ายขึ้นนั่นเอง ข้อที่ 3 ครับ จัดการ stamina ให้ดีๆ แน่นอนว่าแต่ละสไตล์มันกิน stamina ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ บางสไตล์เราชกๆอยู่ อ้าว stamina หมดแล้ว อย่าออกหมัดกันเพลินนะครับ จนลืมดู stamina ยิ่งถ้าลง rank แล้วเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะครับ หากชกๆอยู่ stamina หมดเสร็จฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ แต่ถ้าฝั่งตรงข้าม stamina หมดเนี่ยก็เสร็จเราเช่นเดียวกัน ข้อที่ 4 หาสไตล์ที่เข้ามือตัวเองมากที่สุดนะครับ ไม่มีสไตล์ไหนที่ดีที่สุด มีแต่สไตล์ที่เข้ามือกับเราที่สุด อันนี้ต้องลองเล่นหลาย ๆ สไตล์นะครับ หากเจอสไตล์ที่ชอบแล้วก็ลองฝึกฝนดู แล้วก็ทำตามข้อที่ผ่านๆมานะครับ หากยังไม่ใช่ก็อย่าฝืนครับ หาสไตล์ใหม่จนกว่าเราจะพอใจและโอเคกับมัน เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เอามาแชร์ให้ทุกคนได้รู้กันนะครับ หากทุกคนชื่นชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้PAIPOCKต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ